สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอทา เหมือนเดิมนะครับของเราน้ำมันว่านนะครับ ก็เป็นอันนี้นะครับสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับก็ถ้าสนใจก็ติดต่อหลังบ้านของเราได้นะครับสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์รอบนี้นะครับก็จากห่างหายกันไปนานนะครับเนื่องจาก อาจารย์นะครับไปทำพิธีในการทำเทียนขึ้นมานะครับซึ่งรอบนี้ใช้เวลานานมากเลยเพราะว่าเทียนเก่าก็หมดไปนะครับแล้วก็เทียนใหม่นะครับรุ่นใหม่ๆมานะครับอาจารย์ก็บริกรรมคาถาเนี่ยเป็นเวลานานเลยนะครับก็เลยห่างหายจากการประชาสัมพันธ์ไปนานเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกว่ารอบจุดเทียนของเรารอบนี้นะครับก็จะเป็นวันเสาร์ที่14นะครับมิถุนายนนะครับรอบนี้ก็จะมีฤกษ์ดีด้วยกัน2ฤกษ์นะครับก็จะมีฤกษ์สิทธิโชคนะครับแล้วก็ฤกษ์หัวเรียงหมอนนะครับฤกษ์สิทธิโชคนี่ครับก็จะเด่นในเรื่องของการเงินการงานนะครับก็หากใครตั้งต้นสิ่งใหม่ๆในวันนี้นะครับก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินการงานอย่างแน่นอนยกตัวอย่างเช่นเข้าทำงานในบริษัทใหม่นะครับทำบุญบ้านใหม่นะครับหรือว่าจะเปิดร้านค้าต่างๆนะครับก็จะทำให้กิจการการค้าของท่านหรือว่าธุรกิจของท่านหรือว่างานของท่านนะครับประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็รุ่งเรืองนะครับเติบโตในหน้าที่การงานได้ดีเลยนะครับส่วนอีกฤกษ์หนึ่งนะครับก็จะเป็นฤกษ์หัวเรียงหมอนนะครับฤกษ์นี้นะครับก็จะเป็น ทุกๆรอบของเรานะครับจะมีฤกษ์หัวเรียงหมอนอยู่ด้วยนะครับเพราะอาจารย์บอกว่าถ้าความรักต่างๆของในครอบครัวนะครับหรือความรักกับเพื่อนร่วมงานหรือความรักกับเจ้านายหรือความรักที่เกิดขึ้นกับท่านนะครับดีนะครับทุกอย่างในชีวิตของท่านมันจะราบรื่นไปด้วยดีฉะนั้นอาจารย์จิก็เลยมีฤกษ์หัวเรียงหมอนเนี่ยมาทุกครั้งในการจุดเทียนเลยนะครับสำหรับเทียนที่แนะนำในการจุดรอบนี้นะครับถ้าเด่นๆเลยนะครับก็จะเป็นเทียนเกี่ยวกับการเงินการงานนะครับเช่นเทียนพระอุปคุตนะครับเทียนพระพิฆเนศนะครับแล้วก็เทียนเจ้าเงาะนะครับ3ตัวนี้เลยจะเด่นในเรื่องการเสริมบารมีเสริมอำนาจเสริมสิ่งต่างๆที่มันแย่อยู่นะครับให้กลับเป็นดีนะครับอย่างเช่นการงานมีปัญหาการเงินมีปัญหาทำอะไรแล้วติดขัดเนี่ยลองจุดเทียน3ตัวนี้นะครับจะช่วยให้สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีเนี่ยช่วยกลับมาดีขึ้นอย่างเป็นระดับระดับแต่ถ้าบางท่านนะครับลูกศิษย์บางท่านนะครับอยู่ในช่วงที่ดวงเปิดและดวงดีนะครับ บางครั้งนะครับงานที่แย่ของท่านหรือว่าสิ่งต่างๆที่ติดขัดของท่านนะครับจะพลิกกลับจากร้ายในกลายเป็นดีแบบเห็นชัดเจนเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ดวงยังไม่ดีนะครับจะค่อยๆพัฒนาทีละระดับระดับอย่างมีนัยยะจนท่านจะรู้สึกได้เลยว่า เมื่อท่านจุดเทียนเปิดดวงแล้วนะครับก็จะรู้สึกเลยได้ว่ามันจะดีขึ้นดีขึ้นอย่างเป็นระดับเลยนะครับอย่างตัวผมนะครับก็ดีขึ้นเป็นระดับระดับเลยนะครับอย่างช่วงนี้ที่ไม่ได้ทำการอัดคลิปเพราะว่า งานเข้ามาเยอะมากครับไม่มีเวลามานั่งทำคลิปให้อาจารย์จิเลยก็เลยต้อง หาเวลานะครับเจียดเวลามาทำคลิปให้กับอาจารย์จิเนี่ยแหละครับแล้วบางท่านนะครับถ้าจุดเทียนเปิดดวงแล้วท่านเนี่ยมีงานมากขึ้นมีสิ่งที่ทำมากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับท่านต้องดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วยนะครับมันจะไม่ได้ทั้งสองอย่างนะครับเพราะว่าภาระมากขึ้นงานมากขึ้นเงินมากขึ้นนะครับมันก็ต้องแลกมาด้วยสุขภาพฉะนั้นเมื่อท่านมีงานมากขึ้นแล้วท่านต้องแบ่งเวลาดูแลสุขภาพให้ตัวท่านนะครับก็จะเปิดทั้งดวงก็จะได้รับทรัพย์ทั้งเงินทั้งงานแล้วก็จะได้เรื่องสุขภาพไปด้วยนะครับเพราะบางคนนะครับพองานเข้ามาจริงๆเนี่ยไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยนะครับได้เงินก็จริงแต่สุขภาพแย่ลงแย่ลงฉะนั้นท่านต้องแบ่งเวลาให้ดีๆนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มีเทียนตัวใหม่มาแนะนำให้กับลูกศิษย์นะครับเผื่อใครสนใจจะจุดเทียนแบบนี้นะครับเทียนวันนี้ที่จะมาแนะนำนะครับก็จะชื่อว่าเทียนหนูกินนมแมวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์จิก็จะทำมาเป็นอ่างประทีปหนูกินนมแมวนะครับแต่ว่าหลังๆนะครับก็เราจุดเทียนกันตลอดก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นยันตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาทำเป็นเทียนแทนนะครับ ซึ่งเทียนหนูกินนมแมวนะครับก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเสริมเสน่ห์เมตตานะครับเป็นที่รักของผู้พบเห็นนะครับดึงดูดเจ้านายดึงดูดลูกค้าหุ้นส่วนต่างๆให้เมตตาแล้วก็สนับสนุนเรานะครับใช้ในการค้าขายติดต่อเจรจาสมัครงานนะครับสอบสัมภาษณ์ต่างๆพวกนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีลื่นฉลุยนะครับคลายความขัดแย้งนะครับคู่เวรคู่กรรมศัตรูคู่อาฆาตนะครับจากที่เคยแบบโกรธเราเกลียดเราจะช่วยลดจะช่วยบรรเทาลงจนหายไปช่วยอโหสิกรรมให้เรานะครับแคล้วคลาดจากภัยนะครับแคล้วคลาดจากคดีความบางคนติดคดีความแบบ มองแล้วมันอาจจะผ่านไปได้ยากนะครับแต่ว่าพอจุดเทียนตัวนี้นะครับดวงเปิดนะครับจะทำให้คดีความต่างๆเนี่ยมันลื่นไหลไปง่ายแล้วเราก็จะชนะคดีความนั้นได้นะครับเรื่องติดขัดในชีวิตนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับมันก็จะผ่านพ้นไปได้ง่ายด้วยดีเลยนะครับแล้วสำหรับใครนะครับที่ช่วงนี้ดวงตกราหูเข้านะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับว่าดาวราหูย้ายนะครับผมใครที่ตกช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าอะไรมันก็ผ่านพ้นไปได้ไม่ได้เลยนะครับแย่ไปหมดทุกอย่างทำอะไรก็ติดขัดครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับเซต3เทพแก้ดวงตกนะครับ เซต3เทพแก้ดวงตกมีอะไรเทียนอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีประกอบด้วยเทียนอุปคุตนะครับเทียนศิวรีนะครับแล้วก็เทียนเจ้าเงาะนะครับ3ตัวนี้นะครับจะช่วยเสริมดวงชะตานะครับสะเดาะเคราะห์แก้กรรมทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่นนะครับหรือว่าดวงเข้าเบญจเพสนะครับก็จะพลิกดวงจากร้ายกลายเป็นดีปัดเป่าสิ่งอัปมงคลต่างๆนะครับคิดการสิ่งใดนะครับก็จะราบรื่นเปิดดวงเปิดโชคลาภเปิดเงินทองนะครับบางคนนะครับอาจจะได้รับทรัพย์จาก เขาเรียกว่าอะไรโชคลาภอย่างเช่นอาจจะถูกลอตเตอรี่หรือมีโชคแบบบังเอิญบังเอิญโดยที่ท่านไม่คาดคิดมาก่อนอยู่ๆญาติก็เอาเงินมาให้อยู่ๆธนาคารก็บอกสามารถกู้เงินได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสิ่งต่างๆที่มันติดขัดนะครับก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเทียนที่เหมาะกับฤกษ์หัวเรียงหมอนนะครับก็ยังเป็น ก็ยังคงเป็นเทียนเกี่ยวกับความรักเช่นเทียนอินคู่ อินแก้ว อินหลวง เทียนคู่รักนะครับ หรือจะเสริมเสน่ห์เมตตาอย่างเทียนพระแม่รัศมีนะครับ เทียนพวกนี้นะครับก็จะเหมาะกับเลิกหัวเรียงหมอนนะครับ จะช่วยในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ คู่รักนะครับ ที่ อยากให้เขาคืนดี อยากจะคืนดีกันนะครับ คนรักที่จากไปอยากให้กลับมานะครับ จุดเทียนจากพวกนี้นะครับจะดีมากนะครับตัวสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำกันนะครับสำหรับใครที่ดวงตก หรือว่าทำอะไรก็ติดขัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ หรือว่ารู้สึกว่าช่วงนี้กระสับกระส่ายทำอะไรก็ไม่มีสมาธิอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เราก็จะแนะนำเทียนตัวนี้เลยนะครับ เทียนถอนอาถรรพ์นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรใครไว้ หรือมีใครสาปแช่งเรา หรือว่ามีใครคิดร้ายกับเรานะครับ ในทางที่เรามองไม่เห็นนะครับ จุดเทียนพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยถอนอาถรรพ์ถอนคำสาปหรือว่าถอนสิ่งที่คนไม่ประสงค์ดีกับเราได้นะครับทำให้สิ่งที่มันติดขัดอยู่ หรือสิ่งที่เราทำให้เรากระสับกระส่ายไม่สบายอาจจะมีความรู้สึกดีขึ้นเป็นระดับระดับตามระยะนะครับ แต่ถ้าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครดวงดีนะครับ แป๊บเดียวนะครับจะเห็นผลทันทีเลย แต่ถ้าใครที่ดวงตกหรือดวงไม่ดีอยู่แล้วนะครับ จะค่อยๆดีขึ้นได้ดีขึ้นเป็นระดับจนคุณรู้สึกได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะถึงครบวันที่ 14 มิถุนายนแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจจุดเทียนนะครับกับอาจารย์นะครับ ก็ติดต่อมาหลังบ้านของเราได้เลยนะครับ ทั้งบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านเขียวนะครับ ติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมีของสายมูไม้แนะนำกันเพิ่มเติมนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ชื่อว่าตะกรุดมหาสะท้อนนะครับ ตะกรุดมหาสะท้อนนะครับ เป็นของมูเตลูของวัดศรีดอนมูลนะครับ อยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตะกรุดนี้นะครับจะปลุกเสก จากครูบาน้อยนะครับ เตชะปัญโยนะครับ ตะกรุดตัวนี้นะครับจะจานด้วยอักขระนะครับ หุ้มด้วยเนื้อคลั่งนะครับผม พุทธคุณนะครับจะช่วยคุ้มครองนะครับ เสริมอำนาจบารมีเสริมดวง เสริมชะตานะครับ เสริมตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ เสริมกิจการให้การงานให้รุ่งเรืองและก็มั่นคงนะครับ ถ้าลูกศิษย์หรือว่าผู้ติดตามท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเราได้เลยนะครับ ของสายมูอีกอย่างที่จะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นองค์เทพนะครับ องค์พระแม่กาลีของเรานั่นเองนะครับ เนื่องจากเพิ่งผ่านพิธีองค์ของพระแม่มานะครับ ใครที่ดวงตกหรือดวงไม่ดีนะครับ ก็มีองค์พระแม่ไว้นะครับนี่ครับ องค์พระแม่กาลีนะครับ ก็แล้วแต่ชอบปางต่างๆของท่านนะครับ องค์พระแม่กาลีก็จะขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ออกจากชีวิตของท่านไปนะครับ สิ่งที่เป็นมนต์ดำสิ่งที่เป็นของอัปมงคล สิ่งที่เป็นของดำหรือว่าของที่เรามองไม่เห็นที่ติดตัวเรามา หรือว่าติดมากับครอบครัวเรานะครับ มี ไว้ในบ้านไว้บูชานะครับ ก็จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับ ออกจากบ้านท่านออกจากตัวท่านนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะครับ มีอะไรที่มันติดขัดนะครับ ก็จะทำให้ลื่นไหลไปได้นะครับ ส่วนใครที่มีองค์พระแม่กาลีบูชาอยู่แล้วนะครับ ก็สวดบทสรรเสริญท่านอย่างสม่ำเสมอ ถวายน้ำนะครับ ถวายผลไม้นะครับ ก็จะช่วยให้ชีวิตท่านนะครับ เจริญรุ่งเรืองไปอย่าง ได้ดีเลยนะครับ แล้วองค์พระแม่กาลีของเราองค์นี้เป็นองค์พระแม่กาลีลิ้นทองด้วยนะครับ ก็จะเน้นเสริมเรื่องโชคลาภเงินทองต่างๆ ให้เข้ามากันอย่างมากมายเลยนะครับ ปางอื่นๆก็ยังมีองค์พระแม่ตาลีนะครับ ก็จะเน้นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ หรือว่าสนใจองค์พระแม่หรือว่าสนใจองค์เทพองค์ไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลในเฟซ ขอโทษทีครับ ก็สามารถเข้าไปดูในบ้านแดง บ้านฟ้า บ้านเขียวนะครับ อาจารย์มีรายละเอียดลง มาให้กับลูกดวงและก็ลูกศิษย์ทุกท่านให้ดูอยู่แล้วนะครับ ส่วนองค์เทพต่างๆนะครับ เราก็จะผ่านพิธีของทางพราหมณ์ฮินดูมาอย่างถูกต้องแน่นอนนะครับ หรือถ้าใครจะเสริมให้เป็นชื่อของท่านโดยเฉพาะก็สามารถติดต่อมาหลังบ้านนะครับ เพราะอาจารย์ก็จะไปนำไปทำพิธี ทำผูกดวงกับทางองค์เทพ กับตัวท่านโดยตรงเลยนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ แล้วก็เครื่องรางของขลังอื่น ๆ หรือว่าของมูเตลูอย่างอื่นอย่างเช่น หินมงคลต่างๆนะครับ เราก็ยังมีให้ท่านเช่าบูชากันนะครับ ก็สามารถติดต่อมาหลังบ้านได้นะครับ หรือจะติดต่อกับพี่สาวของอาจารย์ Nilin โดยตรงก็สามารถทำได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็จะส่งไปให้ทางพี่สาวอาจารย์ Nilin อยู่แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่จะเช็คดวงรายวัน รายเดือน รายปี หรือว่าจะเช็คดวงตามที่ท่านต้องการนะครับ ก็สามารถติดต่ออาจารย์อีกท่านหนึ่งของเราได้นะครับ เพราะอาจารย์ก็จะมาทำการดูดวงอย่างสม่ำเสมอ ดูดวงออนไลน์อย่างสม่ำเสมอให้กับลูกศิษย์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูรายละเอียดลึกๆเลยนะครับ ก็ติดต่อท่านไปได้นะครับ เรามีข้อมูลลงไว้ในบ้านเพจบ้านฟ้า ช่องชุมชนต่างๆ ให้ท่านได้คอนแทคกับอาจารย์โดยตรงอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดที่มีการติดขัดในเรื่องราวต่างๆนะครับ ต้องการจุดเทียนนะครับ หรือจุดเทียนกับอาจารย์มาแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะทำพิธีให้อย่างดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่จุดนะครับ อาจารย์ก็จะทำพิธีการสวดมนต์หรือว่าภาวนาให้กับลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนะครับ ก้าวข้ามสิ่งที่ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ทั้งด้านการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับ หรือสิ่งต่างๆนะครับ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอยู่แล้วนะครับยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ จะมีของมูเตลู แล้วก็องค์เทพ แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์อื่น มาแนะนำให้กับลูกศิษย์และก็ผู้ติดตามทุกท่าน เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ